ขึ้นมาบ้างนะครับสำหรับภาพรวมนะฮะ <coughs> โครงสร้างของกราฟมีการปรับฐานแล้วก็ยกตัวขึ้นนะครับในกรอบ เอช หนึ่ง กรอบ สิบห้า นาทีเนี่ยนะครับสำหรับการเทรดสั้นนะครับ Day Trade นะเอาจาก low เมื่อวานนี้นะครับอ้างอิงแนว Fibo นิดหนึ่งนะครับนะสำหรับแนว Fibo นะครับจาก low เมื่อวานขึ้นมานะครับนะอ่าวันนี้นะครับก็จะมีแนวรับนะฮะตามกรอบ Fibo นะครับนะที่เป็นแนวหลักเลยสำหรับ Day Trade แล้วก็สำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้น้อยนะครับจะอยู่ลึกแถวๆนี้นะครับนะก็จะมีแนว Fibo ที่ หกสิบจุดแปด นะครับ สี่พันสามร้อยเก้าสิบ นะแล้วก็แนว สามสิบแปดจุดสอง นะครับ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ สี่พันสี่ร้อยสิบแปด นะดอลลาร์ต่อทรอยออนนะครับตอนนี้จะเป็นแนว Fibo นะครับสำหรับการ Day Trade ในวันนี้นะครับนะส่วนระยะสั้นนะครับก็จะเป็นโซนนะฮะส่วนระยะสั้นเนี่ยก็จะเป็นโซน บี โอ เอส หรือว่า Break of Structure นะครับก็คือแนวที่ Break High ก่อนหน้านะครับขึ้นมาได้นะรวมถึงโซนที่เป็น gap เมื่อเช้านี้นะฮะแล้วก็จะมีแนว Take Profit นะครับก็คือตัว Pivot Point นั่นเองนะครับสำหรับในช่วงเช้าเนี่ยเราจะโฟกัสนะครับตามแผนแล้วก็นะครับตามแนวโน้มนะฮะกราฟเทคนิคนะครับอย่างแรกเลยนะครับการ break high นะครับนะจุดที่ break คือคือจุดนี้นะครับนะซึ่งเช้านี้เนี่ยเขามีการกระโดดเปิด gap ราคาขึ้นมาด้วยนะครับโซน gap นั้นจะอยู่ที่แนว สี่สี่สี่ห้า นะครับถึง สี่สี่ห้าศูนย์ ตรงนี้ <coughs> เรียกว่าเป็นแนว gap ราคานะครับที่ตัวกราฟเนี่ยมีการกระโดดขึ้นมาเปิด gap นะครับเพราะฉะนั้นมุมมองแรกนะครับจะเป็นเรื่องของการรอย่อเข้า gap นะครับแล้ว follow buy นะครับนะอ่าตรงจุดนี้นะครับแล้วก็จะมี ที พี นะครับที่ pivot นะ อาร์ หนึ่ง นะครับนะ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบสอง ดอลลาร์ต่อทรอยออนนะครับแต่ว่ารอให้เข้า gap ก่อนนะแนวแรกแนว gap แนวที่สองแนว บี โอ เอส หรือว่า Break of Structure นะครับเป็นจุดที่มีการ break out ขึ้นมานะครับตรงนี้ก็สำหรับคนคนที่จะวางแผนการเทรดนะครับ follow buy นะครับอ่ารอย่อเข้าโซน gap หรือว่า บอสก่อนนะครับแล้วค่อยเริ่ม buy นะครับนะสำหรับ ที พี นะครับก็จะเป็นแนว อาร์ หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับนะส่วนถ้าเบรกโครงสร้างนะครับหลุด low ได้นะครับนะอ่าต่ำกว่า bullish order block นะครับแนวนี้นะสมมติปรับตัวลงมาเนี่ยอันนี้งดเทรดฝั่ง buy ก่อนนะครับนะนะเพราะฉะนั้นตอนนี้จะเป็นภาพรวมในการเทรดนะครับหนึ่งคือย่อ buy นะครับตามแรงของกราฟนะครับที่มีการ break high นะครับแล้วก็กระโดดเปิด gap นะครับนะย่อรอย่อให้เข้าโซนแล้วค่อย follow buy นะครับเป้าเดิมนะครับเป้าที่สองวันนี้จะอยู่ที่แนว สี่พันห้าร้อย นะครับนะ สี่พันห้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ต่อทรอยออนนะครับด้านบนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรารอให้เข้าแผนก่อนนะครับเราค่อยเริ่ม follow buy กันนะครับนะฮะทางด้านของตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐนะครับอายุสิบปีนะครับตอนนี้ สำหรับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอายุ สิบ ปีนะครับยังคงทรงตัวนะไม่ขึ้นไม่ลงนะครับเรียกว่ายัง sideway อยู่นะครับแต่ว่าก็เหวี่ยงในกรอบนะครับเรียกว่าเป็นกรอบนะครับนะ lower high นะครับแล้วก็มีแนวสวิงราคานะครับที่ สี่จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็ยังเหวี่ยงอยู่ในกรอบเดิมนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดนะครับนะก็สวิงใน channel ขาลงนะครับสำหรับตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐหลักๆก็จะเป็นเรื่องของการนะครับอัดฉีดเม็ดเงินเข้าไปในระบบนะครับของอเมริกานะครับหรือว่า คิว อี นั่นเองนะครับเป็นการปั๊มเงินเข้าไปในระบบนะทำให้ตัวกราฟทองคำเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องนะครับในช่วงนี้นะครับนะก็ต้องติดตามข่าวนอกตารางกันเรื่อยๆด้วยก่อน ปิดตลาดนะครับนะอ่ะแล้วก็สำหรับตัวค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือว่าตัวดัชนี dollar index นะครับเบื้องต้นตอนนี้นะครับปรับตัวลงต่อเนื่องเลยนะครับนะก็เป็นปัจจัยที่เป็นหนุนฝั่งทองคำนะครับดอลลาร์เนี่ยลงมาทดสอบนะครับแนวรับนะในตอนนี้ก็อาจจะระมัดระวังเรื่องของการเด้งหรือว่าการ นะครับยกตัวขึ้นในช่วงสั้นๆนะครับเรียกว่าเป็นการ pull back ขึ้น test แนว break out นั่นเองนะครับก็จะมีแนว Fibo นะสำหรับตัวค่าเงินดอลลาร์นะครับหากใครเทรดนะครับก็จะเป็นกรอบนี้นะครับหากเด้ง test แล้วไม่หลุดนะครับแนวแรก สามสิบแปดจุดสอง นะ เก้าสิบแปดจุดสี่ศูนย์แปด นะครับมองปรับตัวลงต่อก็จะมีแนวต้านแนวแนวนี้นะครับพูดง่ายๆก็คือมองเรื่องของการ pull back ก่อนนะครับสำหรับตัวค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เทรดนะครับค่าเงินดอลลาร์ก็รอเด้งนะครับแล้วค่อยหาจังหวะ follow sell นะครับ แนวแนวนี้นะครับแล้วก็พี่ทองนะครับ ทองคำนะกรอบ เอช หนึ่ง นะครับหรือ หนึ่ง ชั่วโมงปรับตัวสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับมี นะครับกรอบ bullish order block นะครับนะตามแนวมาเรื่อยๆนะแล้วก็มีล่าสุดเนี่ยนะครับมี break of structure นะครับก็คงจะต้องรอนะครับย่อเข้ามาที่โซนก่อนนะครับแล้วค่อยเริ่ม buy นะครับใครรีบ buy ไหมช่วงเช้าไม่มีเนาะนะครับเราย่อเข้าโซนก่อนนะครับไม่ต้องรีบนะ อ่านะครับแนวแนวนี้นะครับเป็นแนวที่อาจจะเริ่มวางไม้ buy นะครับรอ retest แล้วค่อย follow buy นะครับ อ่า ยังคงปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องนะครับถ้าดูแท่ง day เนี่ยโอ้โหเขียวยาวเลยนะเมื่อวานนี้เพิ่งจะมีการ break out จริงๆใจหนึ่งก็ระวังอยู่นะนะครับระวังเรื่องอะไรเรื่องของการย่อตัวลงมา retest นะครับเพราะตอนนี้ยังไม่มีการ retest นะครับอันนี้ให้ทุกคนระวังกันด้วยนะนะครับอย่าเพิ่ง buy เพลินนะครับเพราะจังหวะของการ retest เนี่ยยังไม่มีนะอ่าอาจจะย่อลงมาหน่อยนะครับอย่าเพิ่งรีบ buy นะครับให้รอย่อเข้าโซนแล้วค่อย buy นะครับนะ อ่า ภาพรวม day เนี่ยระวังเรื่องของการ retest แนวสำคัญคือ สี่พันสี่ร้อย นะครับกับ สี่พันสามร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับเพราะเพิ่งจะมีการ break out แล้วก็ยังไม่ได้ retest นั่นเองนะครับนะอ่ะก็จะเป็นมุมมองประมาณนี้นะครับ เอช หนึ่ง นะครับรอย่อเข้า gap เข้า bullish order block นะครับเข้าแนว นะครับ Break of Structure นะครับ หรือว่าตัว บี โอ เอส นะครับ เอช หนึ่ง นะ อ่า แล้วก็ สิบห้า นาทีเนี่ยซูมเข้าไปจะเห็นว่ามี gap นะครับ ค่อนข้างชัดเจน จากการกระโดดเปิด gap ของตัวกราฟทองคำเช้าวันนี้นะครับ แนวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เทรดอย่าเพิ่งรีบไล่ไม้นะครับ รอย่อเข้าโซนก่อนแล้วค่อยเริ่ม follow buy นะครับนะ แนวแรก สี่สี่แปดศูนย์ ถึง สี่สี่แปดเจ็ด นะครับ แนวแรกนะวันนี้ ที พี นะครับ เป็นโซนนะครับ แนวต้านนะครับ ตาม pivot นะครับ อ่า ล่าสุดเนี่ยก็ค่อยเริ่มยกตัวขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ก็อาจจะยังไม่ได้เข้าไม้นะครับ ตอนนี้นะ ส่วนตัวผมก็รอย่อเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะหาจังหวะนะครับ ย่อ buy ตามขึ้นไปนะครับนะ ตามแนว higher low นะครับ แล้วก็ตามแนว breakout retest ของตัวกราฟราคาทองคำนะครับ ภาพรวมในช่วงเช้าจะเป็นลักษณะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ รอเข้าโซนเท่านั้นนะครับนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ